สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนย่อความนะคะ การเขียนย่อความนะคะ คือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้นกว่าเดิมแต่มีใจความสำคัญครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร โดยใช้สำนวนภาษาของผู้เขียนเองนะคะ มันก็จะประกอบด้วย2ส่วนนะคะ คือส่วนที่เป็นคำนำและส่วนที่เป็นใจความสำคัญนั่นเอง ส่วนที่เป็นคำนำก็จะเป็นการย่อหน้าแรกเพื่อให้ผู้อ่านทราบที่มาของเรื่องนั่นเอง แต่ส่วนที่เป็นใจความสำคัญนั้นเป็นส่วนเนื้อหาที่มีการเรียบเรียงแล้วตามวิธีของการเขียนย่อความนะคะ หลักง่ายๆของการย่อความนะคะ ก็คือ 1. อ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจ 1 รอบหรือมากกว่า 1 รอบก็ได้นะคะ 2. จับประเด็นสำคัญทีละย่อหน้านะคะ เพราะใน 1 ย่อหน้าจะมีประเด็นหลักเพียงประเด็นเดียวนะคะ 3. นำใจความสำคัญแต่ละย่อหน้ามาเขียนใหม่ด้วยภาษาของเราเองนะคะ 4. ต้องมีรูปแบบคำนำย่อความที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนในหน้าต่อไปนะคะ 5. เปลี่ยนสรรพนามที่เป็นบุรุษที่ 1 2 เป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 นั่นเอง 6. ไม่ควรใช้อักษรย่อนะคะ 7. ถ้ามีคำราชาศัพท์ให้คงราชาศัพท์นั้นไว้นะคะ 8. ไม่ควรใช้เครื่องหมายต่างๆในข้อความที่ย่อนะคะ 9. เขียนเนื้อเรื่องย่อให้เหลือเพียงย่อหน้าเดียว ความยาวประมาณ 1 ใน 3 ของเนื้อเรื่องเดิมนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบงานเขียนประเภทร้อยแก้ว ประเภทนิทาน นิยาย ตำนาน บทความหรือสารคดีนั่นเองนะคะ ย่อหน้าแรกนะคะ เราก็จะย่อก็คือประเภทของสิ่งที่เราจะย่อก็คือเป็นอะไร อย่างตอนนี้เราย่อนิทานก็จะเป็นย่อนิทานเรื่องอะไรก็ใส่ไปนะคะ ของใคร ใครนี่คือผู้แต่งใส่ชื่อผู้แต่งได้เลยนะคะ จากนี่ก็จะเป็นชื่อหนังสือชื่อเว็บไซต์ หรือชื่อที่มาต่างๆนะคะ แล้วก็ปิดท้ายคำว่าความว่า ต่อไปนั้นในย่อหน้าที่2นะคะ นักเรียนก็เริ่มย่อเป็นใจความสำคัญเลยนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ย่อบทความเรื่องกรุงเทพเมืองสีเขียว ปลอดขยะของสุนิรินทร์ จิระไตรภพจากเนชั่น สุดสัปดาห์ปีที่ 17 ฉบับที่ 859 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2551 ความว่า แล้วก็ทำการย่อไปเลยนะคะ งานเขียนอันที่นี้อันที่2นะคะเป็นงานเขียนประเภทร้อยกรอง เช่น โคลงฉันท์กาพย์กลอน ครูให้นักเรียนดูคร่าวๆนะคะ แต่เราจะยังไม่ได้เรียนกัน แต่ให้นักเรียนฝึกอ่านคร่าวๆนะคะ ให้เวลานักเรียนอ่าน 5 นาทีค่ะ อ่านดูคร่าวๆแบบผ่านๆนะคะ อันนี้ก็เป็นงานเขียนประเภทแถลงการกำหนดการ ซึ่งส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะคะ ที่ครูนำมาก็คือให้นักเรียนอ่านแบบผ่านๆผ่านหูผ่านตา ให้รู้ว่ามันมีงานเขียนประเภทนี้ด้วยนะคะ ไปอันนี้เป็นงานเขียนประเภทพระราชดำรัส พระบรมราโชวาทหรือโอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัยหรืออื่นๆนะคะ รูปแบบก็เหมือนกันมี2ย่อหน้าก็คือย่อประเภทงานเขียน สมมุติว่าย่อพระบรมราโชวาทก็ย่อพระบรมราโชวาทของใครก็คือชื่อผู้แต่ง พระราชทานแก่ใครนะคะ เป็นชื่อบุคคลนะคะ เรื่องก็เป็นชื่อเรื่องในโอกาสณเมื่อวันที่ความว่าแล้วก็ทำการย่อไปเลยค่ะ งานเขียนประเภทจดหมายนะคะ ก็จะมีการย่อจดหมาย ผู้เขียนถึงเรื่องวันเดือนปีความว่า แล้วก็เป็นใจความเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นหนังสือราชการนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ มี2ย่อหน้า ย่อหนังสือราชการของผู้เขียน ของใครก็คือผู้เขียน ถึงเรื่องเลขที่วันเดือนปีความว่า แล้วก็ทำการย่อใจความสำคัญลงไปเลยนะคะ ก็เป็นการเขียนย่อความประเภทต่างๆคร่าวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย